สวัสดีครับวันนี้พาเด็กๆมาบ้านสวน มาทำกิจกรรมนะครับที่ปัตตานีโคกโพ บรรยากาศสวยดีฮะที่นี่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับที่นี่ก็ จะจัดกิจกรรมลูกเสือด้วย อันนี้จะเป็น บ่อปลาครับผมบ่อปลา นี่น่าจะเป็นกิจกรรม โหนสลิง นะครับ เหมือน นี่ครับต้นมะขามครับ น่าเป็นมะขามหวานมั้งตัวนี้ นี่มีต้นมะพร้าว อันนี้น่าจะเป็นสะพานลิง น่าสนุกทีเดียว โอ้ดูตรงนั้น โห โหนสลิงยังไงวะเนี่ย ต้องไปใกล้ๆหน่อยนะ น่าจะมันดีนะ เสียดายนะ
สีอื่นสีอื่นสีอาจจะหมดแล้วก็ได้
กิจกรรมตอนเช้า ระบายสี
น้องๆระบายเลยนะคะเดี๋ยวกิจกรรมแรกขอเปลี่ยนก่อนนะคะพอดีรออีก4คนกำลังมาแล้วก็เรา
เอ้ยมันมีสองอันอะ
ทำกิจกรรมค่ะระบายสีก่อนนะคะเดี๋ยวระบายสีเสร็จแล้วก็
ใช่เว้ย
ฮะฮาวาวะ apa nih?
วัด
อู้เดี๋ยวไปร้องไห้ลูก
ฮะฮิปโปเหรอฮาวา
หมูเด้งหลากหลายสี
ไม่
หมูเด้งนะ
หมูเด้งเรนโบว์ หมูเด้งเรนโบว์
นี่อะไรเนี่ยปลาเดียวทำอะไรอ่ะ
รถไฟโทมัสสีนี้มอ้
โอ In train นะฮะปลาเดียว
สี สีไม่พอสีไม่พอ
in train
ก็เลยผสมสีเลย
รถไฟ เดี๋ยวนะดูมาเลย
ค่อยๆระบายไปเรื่อยๆรู้สึก
ตั้งใจมากครับ เสียละเปลอะนะฮะ
อยากได้สีแดง
ระวังกับภาษานี้ โอ้ดู โอ้ไม่ได้ครับสีไม่พอครับต้องมาเอาสีแม่
ตอนแรกว่าจะไปกันเอง ไปอีมานนี่ไงตอนแรก
อะไร
เอาวาระวังกับภาษานี้
เหมารถตู้ไป
ฮะ เอาดู โอ้โห นี่เราทำอะไร
ไม่สีแดงอ่ะ
เวลาวัดก็ปะเนี่ย ฮะ ระบายก็ปะเนี่ย หรือยังว่า
เสร็จหรือยังลูก
เจ้าแม่หรอเนี่ยเหรอโอ้
ไหนมาถ่ายรูปหน่อยมาขอถ่ายรูปหมูเด้งหน่อย
เราสุด นะมา
เอาว่า
ฮาวา
มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อย
สีเทาอ่ะสีเทา
มา
อ่า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เก่งค่ะเก่งมากเลย
กิจกรรมขึ้นรถไฟนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับมาแล้วนี่นุชไอรา ฮาวา ไปไหนเนาะ บรรยากาศดีนะ นี่ไปเอ้าไปไกลมากครับ ความสวย นี่ฮาวากำลังปั้นครับ ปั้นบัวลอย นะฮะ ดูผลงานครับ ดูได้เลยครับอันไหนของมาม่าครับของมาม่าครับ
น้องปั้นดอกอะไรคะ
ไหม นี่ถือก่อน หยอดลงเบาๆพอลูกแบบนี้
Okey.
อีกอันนึงเดี๋ยวพ่อถ่ายรูป
Anak mae ha. Molek dah, tak ya sikit.
จะเอาอีกไหม โอเคโยนโยน โอ้ยเก่ง โอ้ย
เบาๆก็
โอเค
Asal lagi. ไม่ตกใจเลย
ไม่เป็นไร โอเค
Nice.
หันหน้าเลยหันหน้า
ไอราไอราหันหน้า
โอเคนะคะ เอาโยนกล่อง
เบาๆนะไอราเบาๆหย่อนลงไปหย่อนเบาๆ
เบาๆเบาๆไม่เอาไม่เอา ตกแล้วไม่เอานะ
อย่าปล่อยนะไอราอย่าปล่อย
เดี๋ยวโดนนอนเดี๋ยวโดนนอนแบบนี้แบบนี้พอ
ไอราอย่าปล่อย หย่อนเบาๆ
แบบนี้อ่ะ แบบนี้ อ่า โอเค หยดเบาๆพอลูก
ทำแล้วเขาก็เลย
โอเค เบาๆค่ะ
ไปได้ไปได้ไปได้ อ้าวโอ้ โอ้ โอ้ เก่ง ปานนาเนรา โอเค นี่ป้านะพี่นี่ มาวินมาได้มา มาวินมา ไป 1 2
2, 1.
ไปโอ้ พิว เก่งมาก กะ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  กะกะ สนุกไหม ไปค่อยๆไปเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น แกราวเนี่ยถือราวไปด้วย มาแล้วครับมาแล้วครับ
เหยียบทีละคนลงยัง
ปีนขึ้นไปแล้ว
อย่าข้ามก้อนหินนะอย่าข้ามก้อนหินทีละก้อน
ค่อยๆปีนครับค่อยๆปีนครับ นะครับ
ต่อสายต่อ
ลาสู้ๆลาสู้ๆ
ทีละก้อนทีละก้อนอย่าข้ามทีละก้อนสีแดงก่อน
สีแดงก่อนนะจ๊ะ
สีเทาก็สีดำ
แล้วก็สีดำต่อ
แล้วก็มาสีน้ำตาลแล้วก็เข้าไปเลย
โอเค
ถ่ายรูปกัน
แล้วมันมีป่านี่อีกไหม
ไปโอ้
แสดงว่าไม่กลัวแล้ว
ถ้าหนูไม่อยากขึ้นอีกหนูก็ถอดเลยถ้าอยากขึ้นอีกก็ไปต่อ ถอดรองเท้า
ส่งขาก่อนแล้วหันหลังแล้วก็ส่งขาไปเหยียบบนยาง หันหลังไง หันหลัง
นี่ เดี๋ยว แม่เอาจริงแม่
เอาไปให้ถึงนะ ไปให้ถึงนะ ตีสู้
ท้าทายอำนาจดีนะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
โอเค เอากลับมากลับมากลับมาไปไหน เอ้าไม่กลับมาเหรอ
ไม่กลับ
ไปดิ
ก็ไปสิ บ้านบอล
ค่อยๆไปในรายใจเย็น ทรงตัวยอทรงตัวมาแหละทรงตัวมาแหละ
เด้
จับ
ขึ้นเองเลยขึ้นเองเลยขึ้นเองเลย
ขยับข้างหน้ามา โอเค ไปขยับขาก่อน นั่นแหละ เดี๋ยวเรายังไงก็ขาหลัง โอเคทรงตัวหน่อย ทรงตัวหน่อย เดี๋ยวเรากลับป่ะเนี่ย อะไรมาฮาวา Gapo ni lah? Oh, tahu ken ni. Oh, sedap yang makan. Bunyi kerup, kerup, kerup lah. Nak biar tu. ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไป นี่ครับ มะยมแดง นี่ปลอดสารด้วย ปึ๊บ
บำรุงเลือดเลย
กินได้เลยนะ
อร่อย อายเหรอวะ
คล้ายๆจำปุริง รู้จักจำปุริงไหม
แม่ก็ให้ไปกินข้าวแล้ว
ห้ามกินเม็ด
เม็ดใหญ่
อันนี้ที่สุกนะฮะ นี่ยังไม่สุก
แม่แล้วสีแดง
ครับกำลังเดินมากินข้าวเที่ยง ซึ่งจะรวมอยู่ในแพ็กเกจ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ นี่อันนี้คือ ต้น อะไรวะ ราสเบอร์รี่นะฮะ หรือใบหม่อนนะฮะ บ้านผมก็ ไม่ถ้าสุกเนี่ยจะเป็นสี ดำนะฮะประมาณนี้นะครับ ต้นมะพร้าว บรรยากาศ มีต้นแก้วมังกรนะครับ ราสเบอร์รี่ นี่ เป็นกระท่อมนะฮะ ริมน้ำ บรรยากาศดี นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ ที่กินข้าวครับ โอ้ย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  นี่ฮะ ที่นั่งก็จะอยู่ ริมบึง เอ๊ะริมคลอง เอ๊ะ ริมบึงแล้วกัน มีปลาสวายโอ้เริ่มมาแล้วครับหลายตัวเลย
Ni duk cari ikan.
นี่
Lubang atas situ. Nah, Allah banyak ikan besar ha.
<coughs> นี่คือบัวลอยนะครับ ที่น้องๆปั้นกันเมื่อกี้นะครับ น่ากิน
Saya tak lepas
น่ากินทีเดียว นี่จำได้ของเมียทำ นี่ไง ที่วาวาทำ อยู่นี่ไงจำได้ไหมนี่ นี่ไง
Got
Mana hak Wawa duk mana?
Duduk je tu pula.
โอ้ kakak มาปุ๊บกินปั๊บ ฮาวาฮาวา mana hak Wawa duk mana?
Kakak wak tu besar-besar tu.
Mana hak ni? Oh dulu hak Wawa mai.
Kakak wak lepas.
Makan makan. Makan.